คนวันนี้ปอกกล้วยมา เยอะมากเป็นกระแป๋งเลย แล้วก็อันนี้ปอกใส่ถุงไว้ กินให้หนำๆไปเลย ดู รุมกันใหญ่เลย พวกเธอฝั่งนี้ก็มีค่ะ กินได้ค่ะ ดู ลุมฝั่งนู้นกัน อร่อยนะฟรี ไปแล้ว ฉันไปต่อคอกนี้ คอกนี้ก็ตัวใหญ่ๆแล้วนะตัวบึกๆนี่ มาได้มาได้มาเชมแล้ว วิน่ากินจ้ะเหมือนบานอฟฟี่เลย <laughs> หิวเองแล้วล่ะ มาต่อที่คอกนี้ ไปไป ไปกันต่อ ไปกันต่อที่คอกนี้ คนกินบานอฟฟี่เร็ว บุฟเฟ่กล้วย เนี่ยจุดจ้องจ้องมาเลยมาเลย กินได้เลย ยังไม่เคยกินเลยไฟ อร่อยนะจะบอกให้ ไปต่อไปให้หมูโตต่อ อ่ะ นี่คืออะไร ออกมา หนีออกมาจากห้องนี้ แล้วพวกเธอจะกินยังไงเนี่ย มันอยู่ในนี้ อ้าว <laughs> ติดอยู่ที่หลัง ฉันมีแบบเป็นลูกๆมาด้วยนะ ที่แบบยังไม่หั่น นี่แบบเป็นลูกๆ อันนี้หั่นมาบ้างแล้ว แต่ก็ไม่ละเอียดเท่าไหร่ อ่ะ เธอตัวยังน้อยอยู่ ฉันให้แบบหั่นแล้วกัน ไป โตเร็วๆ ไป แฮ่ เธออยากกินกับเขาละสิ แต่เธอหนีออกมาทำไมให้ทาย อ้าว ฉันจะจับก็ไม่ให้จับ ก็อดกินไปตามระเบียบ ให้ลองนี้บ้าง อาหารเหลือบ้านเลย ฉีดวัคซีนยังตัวนี้ อุ๊ย อ้าว ไม่ทัน มันมีช่อง ให้มันย้อนกลับมานี่แม่ จับได้แล้ว ลงล็อกไป พวกเธออยากกินไหม ให้คนละลูก ไป คนละลูก ไป โอ้ กระเด็นออก โอ้ย ใจเย็น ใจเย็น อีหยะ โอ้ย เอ้า ไอ้ตัวนั้นได้ไปสอง เอ้า เอา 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 โอ้ย สงสัยจะอร่อย เอา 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 แย่งกันใหญ่เลย เอา หมดแล้ว พอแล้ว โอ้ย อยากจะได้อีก